สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาพอกันช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงนะคะ เที่ยงวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วนะคะ อีกบ่กี่มื้ออีกบ่กี่นาทีอีกบ่กี่ชั่วโมงก็จะฮอดแล้วนะคะ ในส่วนรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดเนาะในระหว่างนี้บอกได้เลยว่ามีแต่ที่ดีที่เด็ดนะคะทยอยทยอยเข้ามาให้เซียนส่องได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิงอย่างเช่นแนวทางนี้ล่ะคุณพ่อคุณแม่ บอกเลยว่า เอฟ ซี ถามกันเข้ามาตั้งแต่ตองวดพู้นนะเออเพราะว่าหยังตีเพราะว่ามันเข่าคักเขาแน่เข่าตรงๆเก้าศูนย์ตรงๆฟันมาสามโตเนาะในงวดอ่าวันที่สิบหกที่ผ่านมาค่ะนะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองว่าสั่นเข่าเก้าศูนย์บนตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะในส่วนแนวทางสายในนะคะเออเซียนส่องเขียนวางสี่ก็เลยเว้าต่อบ่ได้นะคะเป็นเลขลับจากวงในเออเพิ่นให้ตั้งว่าเลขสายในคุณพ่อคุณแม่สายในสั่งล็อกสายในสั่งออกนะคะแต่ว่าเซียนส่องเขียนแค่ว่าสายในก็เลยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจกันเพราะว่ามี เอฟ ซี ที่จำชื่อนี้ไว้แล้วนะคะคลิปนี้ล่ะมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดได้มาแล้วหลุดมาแล้วปล่อยมาแล้วนะคะจังใดก่อนสิไปรับชมรับฟังเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนำแน่นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะว่าเป็นจังใดโตเลขในงวดนี้เป็นตะคืออีกบอเป็นตะมาอีกบอนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกเซียนสองได้เหมือนกันนะคะผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำแน่เด้อนะคะจะได้บ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์หลักฐานเก่าก่อน เดี๋ยว เอฟ ซี ที่เพิ่นเขามาอ่า ติดตามใหม่เนาะเดี๋ยวจะบ่ฮู้ว่ามันเข้าอีหลีบ่ไสเบิ่งกันน่ะเอามาโชว์ให้แม่เบิ่งเอามาโชว์ให้พ่อเบิ่งแน่เพิ่นให้มาจังใดนะคะ นี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอ่องวดที่ผ่านมาเนาะสิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะ เซียนส่องน่าจะนำเสนอประมาณก่อนวันหวยออกสองวันอ่ะก็คือจังสี่ละเอออีกสองมือเลขสิออกเซียนส่องนำเสนอมือนี้คือกันเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้เลขวิ่งมาพร้อมในงวดนั้นนะคะคือฟันวิ่งเก้านะคะมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออมั่นใจว่าเก้านี่มาแท้นะคะจับคู่มาเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เจะซองบอกผิดต้นคลิปนึกว่ามันเก้าสองนะคะขออภัยหลายๆเพิ่นจับเก้าห้าเนาะ ผลออกมานะคะผลสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดที่ผ่านมาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หกเก้าศูนย์นะคะแนวทางนี้ก็เลยเข้าวิ่งเก้าเต็มๆแถมจับคู่ก็เข้าที่เก้าศูนย์ตรงๆด้วยนะคะ อันนี้หลักฐานเดิมนะคะโชว์ให้เป็นสถิตินะคะโชว์ให้เป็น ดี เอ็น เอ นะคะ เอฟ ซี ที่เบิ่งใหม่นะคะจะได้ฮู้ว่าเออแม่นอีหลีตัวนี้เซียนส่องในนำเสนออีหลีนะคะหรือว่าใครที่ไม่ได้ดูคลิปนะคะอยากจะเบิ่งว่าเซียนส่องในนำเสนออีหลีบอสามารถเข้าไปเบิ่งในช่องได้นะคะพิมพ์คำว่าบุญนำโชคนะคะแล้วก็จิ้มเข้าไปอยู่รูปเพิ่นหั่นละมันจะเข้าไปหน้าหลักคุณพ่อคุณแม่แล้วมันจะมีว่า หน้าแรกวิดีโอไลฟ์สดแล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละคุณพ่อคุณแม่จิ้มคำว่าวิดีโอแล้วเลื่อนเบิ่งนะคะว่าเซียนส่องในนำเสนออีหลีบอนะคะดูย้อนหลังได้เพราะว่าทุกคลิปนะคะที่เซียนส่องนำเสนอไปไม่ได้ลบเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถดูซ้ำได้ไปดูอีกได้ไปดูหลักฐานได้นะคะอันใดที่เคยนำเสนอมาแล้วเซียนส่องกะจะเว้าแบบนี้ละเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะ อ่าแล้วก็ขอฝากแน่นะคะฝากอีกอย่างหนึ่งแน่จักหน่อยนะคะก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับผู้ใดที่สนใจในส่วนความสวยความงามนะคะตอนนี้พร้อมส่งเด้อจากคุณพ่อคุณแม่นะคะวันนี้มีออเดอร์มี อ่ามีส่งของอยู่นะคะถ้าใครพร้อมนะคะใครอยากใส่ไว้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะเซียนส่องจะได้ส่งให้รอบวันนี้พร้อมกับเพื่อนๆเลยเนาะจะได้เอาไปสวยเอาไปรอพร้อมๆกันนะคะเป็นครีมนะคะจะเอิญว่าครีมหน้าใสก็ได้นะคะจะเอิญว่าครีมรักษาฝ้าก็ดีรักษาสิวก็ได้นะคะรักษากระก็แม่นนะคะคือมันตอบโจทย์เบิดนะคุณพ่อคุณแม่รักษาผิวหน้าพองคำกับแม่นคือกันนะคะรักษาคนที่ผิวไม่สม่ำเสมอนะคะลูกขุมขนกว้างก็ได้คือกันเพราะว่าตัวนี้สรรพคุณครอบคลุมอีหลีคุณพ่อคุณแม่เป็นครีมออร์แกนิกนะคะผิวแพ้ง่ายใช้ได้เพราะว่าเซียนส่องการันตีเองเป็นคนใช้เองนะคะหนูเป็นคนแพ้ง่ายแห้งคักแต่ว่าใส่ตัวนี้แล้วบ่แพ้มีแต่ดีขึ้นนะคะผิวหน้าที่เคยเป็นสิวเนาะก็ลดลงนะคะพวกรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะแล้วก็หนูสิมีปัญหาเรื่องคือจังสิฝ้าขึ้นเนาะตรงนี้จักหน่อยนึงเพราะว่าหน้าหนูมันบอบบางนะคะไปแพ้สารมาสองรอบแล้วเนาะในชีวิตนี้นะคะ มันเป็น ใส่ครีมกันแดดก็เอาบ่อยู่คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าหน้ามันอ่อนแอแห้งนะคะมาถือกับแดดอยู่น้ำบานบานนี่โอ้ยย่างออกไปก็คือแล้วเป็นแบบคือจังสิเป็นฝ้าจางๆหนูมาใส่ตัวนี้ล่ะ สังเกตว่าหลังจากอาบน้ำมาเบิ่งหน้าเจ้าของเอ้าคือจังมันจางลงนะคะแทบบ่เห็นเลยนะคะตอนนี้นะคะอันนี้หนูเว้าในส่วนตัวหนูเองแล้วก็มี เอฟ ซี ที่เพิ่นสั่งไปใส่เนาะเพิ่นก็ว่าคือกันนะคะแม่ใส่มาโอ้ยครีมชุดละพันสองพันก็บ่เซาใส่ตัวนี้หลักร้อยนี่เออจะแม่นมันดีซะมีแต่มาสั่งเพิ่มคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ผู้ที่เพิ่นเอาไปใส่นี่ก็คือสวยหล่อสวยงามกันแล้วนะคะกะฝากแน่เนาะสำหรับผู้ใดที่ ยังลังเลอยู่นะคะกะถ้าลังเลอยู่เฮาก็บ่ได้ใส่จักเทื่อก็บ่งามจักเทื่อเด้อคุณพ่อคุณแม่ก็ขอฝากไว้แน่เดี๋ยวสิ้นเดือนมานะคะลูกค้าที่เพิ่นเคยเอ่อ เอฟ ซี ที่เพิ่นซื้อไปใส่แล้วบัดนี้เพิ่นรอเงินเดือนออกเพิ่นก็สิมาตุนนี่บัดนี้ถ้าเบิดล็อตนี้แล้วหนูบ่แน่ใจว่าจะเข้าอีกนะคะมือใดนะคะหรือจะรอของอีกนานไหมนะคะเพราะว่าของมันค่อนข้างที่จะมีจำกัดแน่นะคะในแต่ละล็อตแต่ละล็อตเนาะยังไงก็ติดต่อมานะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ แอดไลน์มาทิ้งข้อความไว้นะคะหรือว่าจะโทรมาก็ได้เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะสะดวกแบบไหนติดต่อมานะคะโอเคนะคะคุณพ่อคุณแม่เอาเอามาดูแนวทางกันต่อนะคะ ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ซื่อๆดอกถ้าบ่ประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี ก็สิบ่ฮู้นะคะ อ่าหลายท่านหลายคนก็ลังเลอยู่โอ้ยอยากงามเด้อยากงามเด้อยากงามคือเซียนส่องเด้แต่ว่าบ่บ่กล้าตัดสินใจจักเทื่อมันก็บ่ได้อะเนาะคุณพ่อคุณแม่หนูใส่หนูก็งามผู้เดียวหั่นแหล้วคุณพ่อคุณแม่บ่ได้งามคือหนูดีถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่ใส่นะเออหนูเว้าถึงบ่นั่นล่ะอยากให้ลองเปิดใจนะคะราคาก็แบบอืมซื้อเลขงวดนึงนี่ เมาส์คิมหนูได้เป็นหลายชุดนะคะบอกง่ายๆโลดนะ <laughs> อ่าอ่าอ่าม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 าเบิ่งเลขสายในเฮาเนาะ อ่าทุกงวดก็จะปล่อยมาประมาณนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ใครที่ติดตามแนวทางนี้นะจะไม่ไม่ค่อยได้ตั้งแต่ต่องวดนะคะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเป็นเลขวงในเลขลับยังสิเนาะมันก็สิต้องใกล้ๆมือนะเพิ่นจังสิได้มานะคะ เลขสายใน งวด หนึ่งมิยอ หกเจ็ดนะคะ งวดนี้เพิ่นให้เลขจับคู่มาสองหางเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่ได้ให้เลขวิ่งมากคือเก่านะคะฟันมาให้เลยสองหางแขนๆแล้วก็มีเน้นหนักมาให้หนึ่งหางเม็ดเดียวเลยนะคะ อ่า คิดว่าจะถึกอกถึกใจ เอฟ ซี พอสมควรเนาะแต่ว่าถ้าเบิ่งตัวเลขแล้ว เอฟ ซี ก็น่าสิฮู้อยู่ดอกถ้าเกิดว่าสิให้เพิ่นฟันเลขวิ่งนี่ เพิ่นสิฟันตัวใดนะคะ นี่ค่ะดูพร้อมกันเลยนะคะดูใกล้ๆเลยเนาะ สำหรับแนวทางเลขสายในนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด ฟันมาสองหางก็คือเก้าหนึ่งกับเก้าหาคุณบอกคุณแม่ พร้อมเน้นหนักวงกลมแดงจึงคืงนะคะไปที่เก้าหนึ่งค่ะ นี่เลยนะคะนี่ละเซียนส่องว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกคุณแม่อยากจะได้เลขวิ่งของเพิ่นก็คือ ทั้งสองคู่นี่มันมีเก่าที่คือกันกะคิดว่าน่าจะวิ่งเก่าคือเก่าเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เลขวิ่งมาในงวดนี้นะคะให้แต่จับคู่มาเลยนะคะเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้านะคะคุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงชอบไหมในแนวทางนี้นะคะเป็นตะคือเป็นตะมาบอนะคะคอมเมนต์มาบอกกันน้ำแน่เนาะ อ่า บ่ดังที่คุณพ่อคุณแม่สองหางนี่เก่ามากอยู่นะคะตามที่เซียนส่องนำเสนอและกะ เอฟ ซี โทรมาบอกแน่นั่นนี่แน่นะคะตอนนี้ลักเก่าที่ดังแห้งๆก็คือเก่าเจ็ดนะคะเก้าเจ็ดดังมากบางพื้นที่ไม่เอ่อไม่สามารถหยิบจับได้แล้วไม่มีแล้วหาไม่เจอแล้วนะคะแต่ว่าเก่าหนึ่งกับเก่าหานี่เซียนส่องว่ามิดๆอยู่นะคะมืออ่างวดนี้เนาะ หรือว่าจังใดฮือไก่เขามาแล้วสิเอ่อดังขึ้นมาอีกอยู่บ่ฮือจังใดคุณพ่อคุณแม่เอออ่าลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะก็มารอลุ้นกันนะคะว่างวดนี้สิเข้าเป็นสองงวดซ้อนบ่ ที่จริงมันเป็นสองงวดซ้อนที่คุณพ่อคุณแม่งวดก่อนเพิ่นกับเขานะคะ ถ้าเขางวดนี้จะเป็นสามงวดติดนะคะเพราะฉะนั้นติดตามให้ดีนะคะคุณพ่อคุณแม่วิเคราะห์เบิ่งดีๆถ้าบ่มักบ่เป็นตะคือ จอบซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้นะคะเพราะว่างวดนี้มันสัญจรเนาะมันกายากนะคะอีหยังกับปันป่วนเดี๋ยวก็โตนั่นเดี๋ยวก็โตนี่นะคะจากสิว่าจังใดเนาะสัญจรงวดนี้ไม่รู้ว่าจะมายังไงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ วิเคราะห์ไต่ตองเบิ่งดีๆนะคะเอาแค่พ่อหอมปากหอมคอในงวดนี้คุณพ่อคุณแม่พ่อได้ลุ้นกับพ่อละเออเพราะว่า สัญจรย่ำไหนนี่ง่ายเงิดง่ายเงิบกันทั่วประเทศนะคะตลอดเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่อ้าวยังไงก็ขอฝากแนวทางนี้ให้เอาไปพิจารณาดูนะคะ วันนี้ ห้ามพลาดเด้อคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้เป็นวันพฤหัสบ่มีเลขเล่าเซียนส่องจะคัดสรรนะคะ คัดแนวทางเด็ดๆของรัฐบาลไทยมาขอนไว้ในมือนี้เลยบอกเลยว่ามีแต่ที่เด็ดนะคะคัดสรรมาเพื่อคุณในวันนี้นะคะแล้วก็ถือว่ามื้อนี้อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายของแต่ละสำนักเลยก็ว่าได้นะคะเหลือเวลาอยู่แค่วันเดียวก็จะถึงรัฐบาลไทยก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะพยายามตามให้ว่า สำนักใดเพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายมีฟันตัวใดบอนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ล่อค่อยของไผอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องก็ได้นะคะเดี๋ยวจะได้ตามให้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยังไงก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ